ออกทีบทางใดมานี่ ออกทีบทางใด ตอนนี้มาขี่เลียบตามเส้นทาง แคมบึง โอ้หม่องนี่เขาเฮ็ดเป็นเสาเป็นเสาไว้ในน้ำเนี่ย ต้องมีแผนเฮ็ดอาคารแล้วเนี่ย สบายดีตอนเช้าวันอาทิตย์ มื้อนี้อากาศเย็นดีหลายมื้อนี้ เราสิถือโอกาสไป ออกกำลังกายก่อน สิไปหาขี่รถถีบอยู่แถว เราจะขี่รถถีบไปอยู่แถว บึงธาตุหลวงถนนบึงธาตุหลวง เบิ่งว่าสิมีคนไปหลายบ่มื้อนี้ ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงถนนบึงธาตุหลวงแล้ว นี่เป็นสถานที่ที่เราอยากมาขี่รถถีบ แต่โดนแล้วเราอยากมาแต่โดนแล้วแต่ว่าบ่มีโอกาสมื้อนี้มีโอกาสมาพอดีเลย ตอนนี้ตะเวนกำลังขึ้นพอดีเลยประมาณ 7 โมงแหละตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน มื้อนี้สิมีคนหลายอยู่บ่ ก็มีอยู่มีคนอยู่จำนวนหนึ่ง บางคนก็กำลังขี่กลับไปแล้ว นี่เป็นกิจกรรมออกกำลังกายที่เราอยากเฮ็ดมาโดนแล้ว แต่บ่มีโอกาส นี่เป็นครั้งแรกที่เติมมาขี่รถถีบอยู่ที่นี่ ตอนเช้าๆอากาศดีอยู่หม่องนี้ ก็มีคนมาหลายสมควรนี่ มีเอารถจักรมาเอารถใหญ่มาแล้วก็ จอดรถป้าไว้แล้วก็ไปแล่นไปย่าง เดี๋ยวสิลองขี่รถถีบเอาจักรอบหนึ่ง คักแต่ว่าทางยางก็เจ้าเฮ็ด ใหม่เนาะเฮ็ดแล้วใหม่นี่ ดีหลาย เหมาะแก่การขี่รถถีบ ปั่นจักรยาน นี่บึงธาตุหลวง เราก็เคยมาหลายเทื่อแล้วอยู่หม้องนี้แต่ว่า มาออกกำลังกายนี่มันเป็นครั้งแรก สุดยอดอยู่ท่านผู้ชมสุดยอดอยู่คักอยู่ Fresh air ตอนเช้า มีนักแล่น ผู้เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกนะ หม้องนี้บ่รู้เขาเจ้าเฮ็ดหยังรถคือมาจอดหลายแท้ บางคนก็พาหมามาแล่นนำ หมางาม เฮ็ดกิจกรรมหยังน้อ เปิดแอโรบิกว่ะ
ใจอย่าได้ถือสา สังคมบ่เห็น ถือเป็นของธรรมดา หักห่วงเมียหลวงเท่าตา ห่วงน้อยเท่าฟ้า ดวงใจ
มื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์แต่ว่าคนบ่หลาย มื้อนี้คนบ่หลายปานใด ก็คักอยู่ท่านผู้ชมคักอยู่ หม้องนี้บ่มีรถใหญ่เที่ยว มันเป็นเขตเฉพาะมันก็เลยบ่มีขี้ฝุ่น นี่เป็นครั้งแรกในปีนี้ที่มาออกกำลังกายมาขี่รถถีบ ขาตึงเลย เดี๋ยวเราอยากลงไปจุดนั้น วิวพักผ่อนบ่นี่ วิวพักผ่อน
ก่อน
ออกทริปทางไหนบ่นี่ ออกทริปทางไหน บ่ได้ออกทริปอ่ะ
นี่แหละเขาก็มานี่แหละ
มานี่แหละมานี่เลย
มีแต่ ว่าแถวนี้เนาะ
ไปข้างนอกก็ไปแล้ว
ปกติไปห้าไซฟอง
บ่ได้อันนั้น
เออ
ไปกินข้าวจี้ไข่ดาว
ม่วนเลย
<laughs>
มานี่ก็ไป อัน
จะไปวะ
ไป
เอาก็เจอเพื่อนเลยได้ไปนั่งกินข้าวจี้
มาเจอเพื่อนนักปั่น
บ่กินกับจี้อยู่หั่นตัว
ว่ากันจี้ไข่ดาว
กับเปียก5,000
น้อยคนบ่ไปมันนี่เขาปกติ
ตอนนี้เรามาขี่เลียบตามเส้นทาง แคมบึง โอ้บรรยากาศดีตอนเช้าอากาศดีเย็นดี นี่7 โมงแล้วแต่ว่ามื้อนี้บ่ร้อนมื้อนี้อากาศเย็น อันนี้วิวแคมบึงเด้อท่านผู้ชม เมื่อกี้นี่ก็ได้มีโอกาส โอ้ลมกับเพื่อนนักปั่น ผู้เฒ่าผู้แก่ ก็น่าจะแก่กว่าเราอยู่ เขาเจ้าก็มักมาออกกำลังกายคือกัน โอ้หม่องนี้เขาเฮ็ดเป็นเสาเป็นเสาไว้ในน้ำเนี่ย ต้องมีแผนเฮ็ดอาคารแล้วเนี่ย ตอกเสาเข็มปาไว้ เมื่อกี้นี่เราขี่อ้อมได้รอบหนึ่งละเดี๋ยวเราก็สิขี่กลับออกไป ตอนนี้เรากำลังขี่กลับออกไปละ จบเลยเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ในตลาดบึงธาตุหลวง